กลุ่มนายจ้างสีขาวนายจ้างที่ใช้บริการแรงงานพม่ามาร้องเรียนค่ะเรื่องการขึ้นทะเบียนทำบัตรชมพูให้แรงงานต่างด้าวโดยนายจ้างกลุ่มนี้ต้องพึ่งพาแรงงานต่างด้าวต้องพาแรงงานเนี่ยไปทำบัตรสีชมพูที่ศูนย์ ซี ไอ ในแต่ละจังหวัดปัญหาที่เจอเหมือนกันทุกจังหวัดก็คือคิวที่ให้ขึ้นทะเบียนต่อวันเนี่ยมีจำนวนน้อยมากไม่เพียงพอต่อความต้องการหรือก็คือไม่เกินจำนวนสองร้อยคิวต่อศูนย์ต่อวันและเมื่อถึงเวลากดรับบัตรคิวออนไลน์ค่ะนายจ้างที่มารอกันตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยกลับไม่ได้รับคิวเลยแถมคิวแบบ walk in นะคะที่ให้ไปหน้างานเนี่ยมีไม่ถึงสิบคิวต่อวันกลับมีนายหน้านะคะดิฉันย้ำว่านายหน้าเอาคิวเหล่านี้คิวที่ทำบัตรชมพูเหล่านี้มาเร่ขายกับนายจ้างในราคาสามร้อยถึงแปดร้อยบาทต่อคิวบางจังหวัดนี่เหิมเกริมหนักมากค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ราชการเองค่ะที่มาขายคิวเหล่านี้ด้วยตัวเองเมื่อนายจ้างเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับกรรมาธิการแรงงานหวังจะพึ่งกลไกสภาให้สภาช่วยเหลือแต่กลับเจอกับแก๊งนายหน้ามานั่งร่วมประชุมอยู่ด้วยถ้าความบิดเบี้ยวเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากผู้มีอำนาจที่ทำด้วยตัวเองหรือให้ท้ายและชาตินี้เราจะแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายได้เหรอคะท่านประธานในเมื่อมันมีคนที่หากินกับส่วนต่างเหล่านี้อยู่ทุกวี่ทุกวันได้ประโยชน์จากการขูดรีดทั้งนายจ้างแล้วก็แรงงานดิฉันขอเรียกร้องความจริงใจของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ถ้ากระทรวงแรงงานและกระทรวงมหาดไทยมีความจริงใจขอให้ขยายเวลาในการขึ้นทะเบียนและเพิ่มคิวให้กับนายจ้างคนไทยที่อยากจะใช้แรงงานต่างด้าวอย่างถูกกฎหมายดิฉันต้องการให้มีการจัดการกับผู้กระทำผิดเพราะดิฉันได้รับข้อมูลว่ามีบางรายที่ถูกดำเนินการแล้วโดยดิฉันขอข้อมูลกับกรมการปกครองย้อนหลังไปสามปีว่ามีข้อมูลการกระทำผิดใครบ้างลงโทษอย่างไรนะคะกับกรรมาธิการแรงงานตอนนี้กรมยังไม่ส่งให้ดิฉันนะคะรบกวนส่งกลับมาด้วยและถ้าไม่มีการจัดการรูโหว่นี้อย่างจริงจังค่ะมันคิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ค่ะว่าคนในรัฐบาลเองนั่นแหละค่ะที่รู้เห็นเป็นใจและหากินกอบโกยกับผลประโยชน์ตรงนี้ขอบคุณค่ะ